เมื่อ2วันก่อนนะคะ หลังจากที่เราไปทำธุระในตัวเมืองมานะคะ เราก็มาแวะร้านกาแฟที่ตัวอำเภอแม่เมาะกันก่อนที่จะไปกินข้าวกลางวันกันนะคะ ร้านนี้นะคะชื่อว่าร้านในฝัน บรรยากาศก็คือแบบว่าเป็นธรรมชาตินะคะ มีน้ำตก มีต้นไม้แบบร่มรื่นมากๆ แล้วก็ตอนนี้นะคะ อากาศเย็นมากๆนะคะ ใครที่ชอบถ่ายรูปนะคะ บอกเลยว่ามุมถ่ายรูปเยอะมาก รูปนี่น่าจะเต็มอัลบั้มในโทรศัพท์ได้เลยนะคะ เพื่อนๆคือแบบดีทุกจุดทุกมุมเลยเนาะแล้วก็ในส่วนของอาหารนะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีแบบเป็นเครื่องดื่มเนาะแล้วก็มีเค้กมีขนมปังนะคะ แต่ว่าวันที่เราไปนะคะ เค้กหมดแล้วก็ได้เป็นน้ำเนาะแล้วก็ในส่วนของขนมปัง และเมนูที่เบียร์เลือกวันนี้นะคะ ก็คือชาไทยโกโก้ มีใครเคยกินบ้างคะจะบอกว่าเคยกินแต่ชาไทยอย่างเดียวหรือไม่ก็โกโก้อย่างเดียวนะคะ แต่เมนูนี้นะคะก็คือได้กินทั้งชาไทยและก็โกโก้ mix รวมกันเลยไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงเราต้องไปลองกันนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศภายในร้านเนาะก็จะมีคนมานั่งทำงานนั่งชิลๆนอกร้านเนาะก็จะมีแบบจุดถ่ายรูปนี่อย่างจุดนี้เลยนะคะ
แล้วก็ด้าน
ก็จะมีแบบเหมือนเป็นควันๆเหมือนเป็นเสมือนโลกแบบในนิยายอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นจุดถ่ายรูปตรงนี้ได้ อันนี้นางแบบของเราก็พร้อมมากนะคะ เดี๋ยวจัดท่าจัดทางก่อนเนาะแล้วก็จะแบบ action นะคะ ก็ได้ประมาณเกือบ100รูปเต็มอัลบั้มนะจ๊ะ แล้วก็บอกเลยว่าภาพถ่ายออกมาคือสวยมาก บรรยากาศดีวิวสวยแสงสวยคือแบบเลิศสุดๆ
ที่ไปหลายๆ
ร้านมานะคะ รู้สึกว่าร้านเนี้ยนั่งเพลินสุดจะเป็นเพราะแบบบรรยากาศดีร่มรื่นเย็น
อาจจะ
แล้วก็มีเสียงน้ำตกรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็แบบมีจุดถ่ายรูป จุดให้เราแบบชมวิวอะไรแบบเพลินๆเนาะเวลาที่เราแบบนั่งดื่มชา นั่งกินขนมปัง เราก็รู้สึกเพลินจนลืมไปเลยว่าตอนนี้กี่โมงกี่ยามเราต้องกลับไปทำงานแล้ว
อำเภอแม่เมาะ
นี่เป็นอำเภอแบบเหมือนไม่ใหญ่นะทุกคนแต่ว่าร้านคาเฟ่เยอะมาก และร้านคาเฟ่ของแต่ละร้านนะก็จะมีแบบในส่วนของความพิเศษของร้านเนี่ยที่แตกต่างกันไปเนาะแต่เรารู้สึกว่าร้านเนี้ยคือแบบธรรมชาติสุดๆพื้นที่เยอะมาก เราสามารถเดินไปจุดนั้นจุดนี้ก็คือแบบเพลิน แล้วก็มีด้านบนด้วยนะคะ ด้านบนเนี่ยจะบอกว่าเป็นจุดที่รับลมดีมากๆ แสงสวยแสงดีด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าถ้ามันแบบตอนอากาศร้อนๆนี่มันจะแดดมากแค่ไหนนะคะ แต่ช่วงนี้ก็คือแบบดีมาก แล้วก็ดอกอันนี้ไม่รู้ดอกอะไรเนาะ ดอกเหลืองๆเนี่ยสวยมาก ดูที่ต้นแล้วมีแต่ดอกเลยไม่มีใบเลย ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ เนี่ยจุดเนี้ยคือเป็นจุดชมวิวที่ดี แล้วก็นั่งแบบ ชิลๆเพลินๆหรือจะถ่ายรูปหรือจะถ่าย